ว่า โดนศอกวันนั้นแล้วก็
เพชรศิลาเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็ผมไปงัดขึ้นมามันก็ดีแล้วครับตอนผมก็
อ่า
ไปล้มอีก
ไปล้มอีกครับ
ล้มอีก
ครับเดิน
ตกท่อ
ครับก็ผมเดินตาผมมันเอียงครับ
ตาเอียง
ครับ แล้วก็สะดุดลงตกท่อครับ
อืม
ก็ไปทำที่อุบลสองครั้งนะครับ มันก็ยังหายใจได้ ข้างเดียวเหมือนเดิมครับ
อืม สรุปว่าจะเลิกมวย
ครับผมขอพูดมาแล้วก็ผมขออวยพรให้เสียก็ ให้เสียอายุมั่นขวัญยืนครับ
อืม
ให้เสียสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดตลอดไปครับ
อืม อืม
ครับและเคารพเสียครับ
กูไม่ได้ เหนี่ยวรั้งอะไรมึงนะเพราะกูรู้ว่ามึงเจ็บมาก แต่ว่าเงินเนี้ย เสียเนาให้ด้วย แล้วก็เสียแบงค์ให้ด้วยกูด้วย ทั้งหมดแสนห้า
เอาไปเอาไป
ไปตั้งต้นชีวิต ได้ไหม มึงเดือดร้อนอะไรมึงไม่ต้องเกรงใจโทรหากูได้ตลอดเวลา เข้าใจป่ะ เหมือนเดิม ไม่ต้องร้องไอ้เหี้ยไม่ต้องไม่ต้องร้องเหมือนเดิมเหมือนเดิม เดือดร้อนลำบากไม่ต้องเกรงใจ โทรหาตลอดเวลา ครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิม นะอันนี้เงินนี้เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ตั้งต้นชีวิต
ครับ
อะไรที่ กูต้องขอบคุณมึงด้วยเพราะว่ามึงก็สร้างชื่อเสียงให้เพชรยินดีได้เยอะมาก แฟนมวยทุกคนเขาก็รักเมตตาดูมึงทุกคน นะ แล้วไม่ต้องเสียใจ เริ่มต้นชีวิตใหม่ดีแล้วที่เลิกวันนี้เพราะว่าปล่อยไปก็เจ็บปล่อยไปก็ไม่ไหวแล้วล่ะร่างกายมันมันมันหนักหนามาหลายปีแล้ว
มันไม่ให้แล้วร่างกายไม่ให้แล้ว
มันไม่ให้แล้วปล่อยไปก็กูไม่อยากให้มึงชกจริงๆแล้วแต่กูไม่อยากจะพูดว่าเฮ้ยมึงเลิกไปเถอะ พูดแบบนี้ไม่ได้ไง
ครับ
ต้องให้มึงตัดสินใจเองถูกไหมเพราะถ้าเกิดมึงชกกูก็ต้องจับมึงต่อแต่ว่าถ้าเกิดมึงเลิกแล้วดีแล้วดีแล้วที่ตัดสินใจเลิก นะ สู้ ไม่ต้องคิดมากดีแล้วมีอะไรเดือดร้อนบอกไม่ต้อง เกรงใจเข้าใจป่ะเหมือนเดิมนะตักมึงไม่ต้องเกรงใจกูเข้าใจป่ะเดือดร้อนโทรไปได้เลย
ครับ
นะเพราะมันไม่เดือดมันไม่เคยขอตังค์เลยจนแบบต้องโทรไปถามมันเองมีตังค์ไหมไม่มีตังค์ก็โอนให้มันหมื่นสองหมื่น ไม่มีไม่เคยไม่เคยแบบเบิกตังค์ไม่เคยขอตังค์ไม่เคยอะไรเลย ไป
ไปไปเลย ไปนี่ไป